ออกกำลังกาย วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็พาสุนัขมาวิ่งออกกำลังกาย ส่วนมากก็จะไปอย่างนี้ทุกวันนะครับ ถ้าไม่ขี่จักรยานก็ขี่มอเตอร์ไซค์ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยต้องขี่จักรยานก็ได้นะครับ สายก็ได้นิดหน่อยฮะ มาถึงจุดมันจะฉี่นะครับ เนี่ย ฉี่ไม่เท่าไหร่นะ ขี้ด้วย ไป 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 วิ่ง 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 นี่ 26 แล้ว วันนี้ 26 มิถุนายนนะครับ ไป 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 เร็วลูก วิ่ง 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 ก็ไกลอยู่ครับ ประมาณ 0.5 กิโลเมตร ใช้เวลาวิ่งก็ประมาณ ถ้าวิ่งจริงๆ ไม่แวะนะครับ ประมาณไม่นานนะครับ ไม่ได้ทำบาปหมานะครับ 10 นาทีก็ถึงนะครับ เอาจริงก็ประมาณ 10 นาทีนะครับ ไม่เกิน 15 นะครับ ถ้าวิ่งไปวันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายดีๆ นี่แหละนะครับ วิ่งเหยาะๆ ถ้าพาหมามาออกกำลังกายนะครับ มันก็เหมือนคนนะครับ เหมือนคน กล้ามเนื้อมันจะสวย รูปทรงนะครับ ตรงใต้หน้าอกมันนะครับ มันจะยืดออกไป มันจะโค้งได้มุมนะครับ อย่างตัวข้างหน้านะครับ โอ้ย สุกก็มาเบียดกูเนาะ ตัวข้างหน้านั้นมุมสวยโค้งนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งตัวข้างหลัง ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย เร็ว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  อีกนิดนึงครับ ประมาณ 300 เมตร เร็ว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  มาแล้ว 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 เร็ว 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 เจ้าถิ่นมา เจ้าถิ่นมา ไป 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 วิ่ง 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 หนี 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 ไป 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 เจ้าถิ่นมา เจ้าถิ่นมา ไป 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 เร็ว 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 วิ่ง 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 ไป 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 โอ้โห เจ้าถิ่นตาม เจ้าถิ่นตาม มาเร็ว เร็ว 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 หมามันก็กลัวนะครับ จะวิ่งข้างๆ คนนะ มันรู้ คนดูแลมันช่วยดูแลมันได้ ไป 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 เฮ้ย ไม่เห็นงูหรือเปล่าวะ มันหลบทำไมวะ ปกติหมาสู้งูนะ แต่หมาผมไม่สู้หรือเปล่า ไป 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 โอ้ย อย่าเบียดรถกู